ตอนนี้เราอยู่ในโรงแรมที่สวยที่สุดในโฮจิมินห์ครับ ไป เดี๋ยวพาทัวร์ครับผม เข้ามา มันสามารถไปทางขวาก็ได้นะครับนี่คือ ที่ใส่เสื้อผ้านะครับเดี๋ยวจะพาไปตรงนี้ก่อนนี่ จริงๆตรงนี้มีโต๊ะทำงานด้วยนะครับ มา นี่ อันนี้เป็นห้องน่าจะเป็นห้องสวีทนะครับ นี่คือเวลาตอนประมาณบ่าย 3 โมงที่นี่นะครับ ซึ่งจริงๆก็เป็นเวลาเดียวกับประเทศไทยนะครับไม่ได้เร็วกว่าชั่วโมงหนึ่งนะครับ ถ้าดูไปจะเห็นว่าติดจะเห็น แม่น้ำด้วยนะครับลืมถามว่าชื่ออะไรนะนั่นเป็นเรือสำราญอยู่หนึ่งเรือเห็นไหมครับปุ๊บโอเค ปุ๊บ เวียดนามนี่โตเร็วมากนะครับผมมามีโอกาสมาบ่อยเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนผมอยู่เวียดนามครับ ผมก็เลยเนี่ยมาเที่ยวบ่อยแล้วเมื่อก่อนบอกได้เลยว่าไม่เจริญแบบนี้ครับตึกสูงๆแบบนี้นะเมื่อก่อนไม่มีเลยครับแต่หลังๆในเวียดนามโตมาเร็วมากๆและบอกได้เลยครับว่าเวียดนามจะแซงประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ ผมเคยสัมภาษณ์ดร.นิเวศนะครับเพราะว่าท่านเองเนี่ยลงทุนในประเทศเวียดนามด้วยนะครับท่านเคยบอกไว้ว่าเวียดนามเนี่ยนะคนเนี่ยนะมี2อย่างครับ1คือ hungry กับ2คือ diligent ก็คือหิวกับขยันครับ คุณลองนึกดูนะครับว่าประเทศที่ประชากรมีทั้งความหิวแล้วก็ความขยันจะเป็นยังไง ลืมไปเลยครับว่าจะพาทัวร์ครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรถือว่าเป็นให้กันให้ background กับเวียดนามไปเพิ่มเติมเนาะนะครับเมื่อกี้เขาผลไม้มาให้ครับปึ๊บนี่ไปที่ห้องน้ำครับปึ๊บเราเลี้ยวขวาก่อนแล้วกันนะครับ โรงแรมนี้ก็จะเป็นแนวคลาสสิกเอาใครโทรมา แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอรับโทรศัพท์ก่อนนะ โอเคกลับมานี่ก็คือตู้เซฟนะครับแล้วก็กระเป๋านะครับ เยอะหน่อย ส่วนนี้ครับไม่ใช่กระจกธรรมดานะครับ ข้างหลังเนี่ยเป็นห้องลับนะครับดูหนังมากไปไม่ใช่นะครับเป็นกระจกธรรมดานะครับโอเค ทีนี้มาดู นี่บ้านป้าถับ โอเคก็มีวิวโฮจิมินห์ให้ได้เห็นกันนะ แล้วก็แน่นอนต้องมีข้อความ welcome ไหม Dear Mr. ศิลปาจารย์นะครับ ขอต้อนรับสู่ Riviera Saigon นะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าโอ้พี่พอไปไหนก็พักที่ดีๆนั่นเลยที่สวยๆตลอดเลยพี่พอหาได้ยังไงนะครับเคล็ดลับนั้นง่ายมากเลยครับ ผมใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Fon ครับ แอปนี้เนี่ยรู้จักผมมากกว่าตัวผมเองครับ รู้หมดเลยนะครับว่าผมทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่นะครับ ทัวร์เสร็จฝนตกพอดีเลย <laughs> ว่าจะไปเดินเล่นแถวนี้ซะหน่อยไม่เป็นไรก็ถือว่าสวยไปอีกแบบนึงนะครับเดี๋ยวก็คงหยุดตกเนาะนี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีครับ